ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ มุมมองข่าว ดำเนินรายการโดยดร.นิศากร ไพบูลย์สิน ควบคุมการผลิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะพบกับรายการมุมมองข่าวทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะจัดโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้ก็เริ่มต้นเดือนใหม่สิงหาคมนะคะดิฉันมีเรื่องราวของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยโดยเฉพาะช่วงนี้ค่อนข้างเยอะสักนิดนึงนะคะเพราะเนื่องจากว่าทางยุโรปหรือว่าทางจีนญี่ปุ่นเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของการปิดภาคเรียนค่ะก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดระยะไกลหรือว่ากลุ่มตลาดระยะใกล้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะคะเพราะว่าได้สร้างรายได้จากการใช้จ่าย ของนักท่องเที่ยวมากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะถึงประมาณ 800,000 ล้านบาทเลยค่ะ อีกเรื่องนึงนะคะเราก็ยังคงอยู่กันกับการท่องเที่ยวค่ะเนื่องจากว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เปิดตัว Thailand Green Tourism Collection ค่ะนำร่อง 10 เมือง Green City นำเสนอ 20 เส้นทางท่องเที่ยวแบบยั่งยืนค่ะคุณผู้ฟังท่านใดนะคะที่ชื่นชอบหรือว่ารักในการท่องเที่ยวสุดสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นวันหยุดยาวค่ะก็สามารถที่จะเลือกไปเที่ยว 10 เมือง Green City ที่ดิฉันจะนำมาเสนอในช่วงหน้านะคะ อีกเรื่องนึงค่ะก็จะเป็นเรื่องของการประกาศห้ามบินโดรนทั่วประเทศค่ะซึ่งทางกพท.ก็ได้ประกาศห้ามบินจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้นะคะทั้งนี้ก็เพื่อความมั่นคงค่ะ รายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะช่วงนี้ฟังเพลงจากรายการกันก่อนค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังค่ะเรื่องของการท่องเที่ยวไทยนี่นะคะก็เป็นเรื่องของการนำรายได้เข้าประเทศอย่างมหาศาลเลยทีเดียวค่ะ นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้กล่าวถึงยอดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่เดือนมกราคมต้นปีนะคะมาจนถึงเดือนกรกฎาคมค่ะก็มีจำนวนทั้งสิ้นถึง17ล้านคนค่ะทั้งนี้ก็ได้สร้างรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วประมาณ 820,000 ล้านบาท โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียค่ะเป็นนักท่องเที่ยวที่มีจำนวน สูงสุดอันดับหนึ่งที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ รองลงมาคือนักท่องเที่ยวจากสาธารณรัฐประชาชนจีนตามด้วยอินเดียรัสเซียและเกาหลีใต้ค่ะ คุณผู้ฟังคะในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะก็มีนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดระยะไกล ได้เดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากการเดินทางท่องเที่ยวในช่วง Summer Holiday ของตลาดภูมิภาคยุโรปนะคะ ซึ่งตอนนี้บ้านเขาก็เป็นช่วงของหน้าร้อนหรือว่า summer นะคะ หากว่ามีการวันหยุดหรือว่า holiday เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเยอรมนี เขาก็นิยมมาท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ นักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดระยะใกล้ short haul ก็ชะลอตัวการเดินทางนะคะทำให้เขาสามารถที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดได้นะคะ ส่งผลให้ภาพรวมที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มเข้ามาในประเทศไทยค่ะ เฉลี่ยวันหนึ่งนะคะ คุณผู้ฟังเกือบ 80,000 คนเลยทีเดียวค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ได้มีการทำสถิติจัดอันดับ 5 อันดับด้วยกันนะคะ ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยนะคะ ยอดสูงสุดอยู่ที่ประเทศใดบ้างนะคะ อันดับหนึ่งก็จะเป็น ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน มาเลเซีย อินเดีย เกาหลีใต้ และออสเตรเลียค่ะ นี่ก็เป็นในช่วงของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ จากนั้นนะคะก็สืบเนื่องมาจากนักท่องเที่ยวอินเดีย จีน เกาหลีใต้ และมาเลเซียก็ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันนะคะ นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียก็ปรับตัวลดลงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาอย่างทรงตัวนะคะในประเทศไทยค่ะ ทั้งนี้ก็สืบเนื่องจากปัจจัยที่ส่งเสริมการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปิดภาคเรียนในประเทศจีน ออสเตรเลีย หรือว่าในภูมิภาคยุโรป รวมถึงการประกาศให้เป็นปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year ปี 2025 แล้วก็การจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬา รวมไปถึงมาตรการ Ease of Traveling ของรัฐบาลค่ะที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางสู่ประเทศไทย รวมไปถึงการยกเว้นบัตรตม.6 และการกระตุ้นส่งเสริมให้สายการบินเพิ่มจำนวนเที่ยวบินเข้ามาให้มากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องของการนำรายได้เข้าประเทศเลยนะคะคุณผู้ฟัง แต่ว่ายังไม่ได้หยุดนิ่งเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าการท่องเที่ยวไทยเนี่ยก็ได้เปิดตัว Thailand Green Tourism Collection นำร่อง 10 เมือง Green City นำเสนอ 20 เส้นทางท่องเที่ยวแบบยั่งยืนค่ะ ทั้งนี้เพื่อที่จะเจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพจากตลาดระยะไกลนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อรองรับการบังคับใช้กฎหมายใหม่ของสหภาพยุโรปหรือ EU ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องของความยั่งยืนนะคะ ก็จะเป็น CSRD ค่ะ ตัวเต็มก็คือ Corporate Sustainability Reporting Directive นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น CSDDD Corporate Sustainability Due Diligence นะคะก็เป็นเรื่องราวที่เป็นกฎหมายใหม่ที่ทางสหภาพยุโรปหรือ EU เนี่ยได้กำหนดให้ธุรกิจใน EU ทำงานกับเฉพาะคู่ค้าที่มีมาตรฐานด้านการจัดการความยั่งยืนโดยเฉพาะค่ะ ทั้งนี้นะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็ได้มีการทำสำรวจข้อมูลตลาดจากนักท่องเที่ยวยุโรปและความต้องการของบริษัทท่องเที่ยวเพื่อที่จะนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินโครงการดังกล่าวนะคะคือให้สอดรับกับกฎหมายใหม่ของสหภาพยุโรปนั่นเองนะคะที่เน้นไปเรื่องของความยั่งยืนค่ะ ทั้งนี้ก็ได้มีการคัดสรรบริการสินค้าจากผู้ประกอบการที่มีการบริหารจัดการความยั่งยืนให้ตรงกับมาตรฐานของ EU ค่ะแล้วก็นำมาจัดทำเป็นเส้นทางท่องเที่ยวแบบยั่งยืนครอบคลุมตลอดทั่วห่วงโซ่อุปทานค่ะ ทาง Sustainable Supply Chain นะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Green Accommodation Green Attraction Green Activity Green Restaurant Green Shop Green Tour Operator นะคะซึ่งจำนวนทั้งหมดเนี่ยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดจำนวน 20 เส้นทางใน 10 จังหวัดเมือง Green City นะคะ ทีนี้หลายๆท่านก็คงจะสงสัยนะคะว่า10 เมือง Green City ในประเทศไทยเนี่ย มีจังหวัดไหนกันบ้างนะคะก็จะได้แก่กรุงเทพมหานครเชียงใหม่น่านสุโขทัยนครราชสีมาจังหวัดเลยตราดกระบี่ภูเก็ตและจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนี่ก็เป็น10 เมือง Green City ของประเทศไทยนะคะสำหรับโครงการ Thailand Green Tourism Collection นำเสนอ 20 เส้นทางท่องเที่ยวยั่งยืนที่โดดเด่นด้วยแนวคิดที่หลากหลายเพื่อรองรับความสนใจของนักท่องเที่ยวจากกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันนี้นะคะสามารถที่จะตอบโจทย์ นักท่องเที่ยวได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพราะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยได้คัดเลือก10 เมือง Green City นี้นะคะจากบริษัทท่องเที่ยวในสหภาพยุโรปค่ะ ว่าเป็นจุดหมายปลายทางด้านใดค่ะคุณผู้ฟังคะแล้วก็อีก เป้าหมายหนึ่งนะคะก็คือเป็นการจัดเส้นทางท่องเที่ยวให้ออกแบบ สอดคล้องกับแนวคิด 5 must do in Thailand นะคะหรือ 5 must do in Thailand 5 อย่างที่ต้องทำในประเทศไทยมีอะไรบ้างก็จะมีการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารถิ่นวิถีธรรมชาติการผจญภัยแบบ Soft Adventure ความหรูหราอย่างยั่งยืนงานหัตถศิลป์และประสบการณ์วิถีชุมชนสะท้อนภาพลักษณ์ของประเทศไทยค่ะ ทั้งนี้นะคะประเทศไทยก็ อยู่ในจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวยั่งยืนที่มีความหลากหลายทางอัตลักษณ์แล้วก็จะส่งมอบประสบการณ์ที่มีคุณค่าในเชิงมิติสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะคุณผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวนะคะก็อยากจะทราบนะคะว่าใน10เมือง Green City น่ะมีอัตลักษณ์หรือว่าความโดดเด่นอะไรบ้างนะคะเผื่อว่า เราจะไปตามรอยนะคะของทางนักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายจากสหภาพยุโรปนะคะที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักนะคะ ในเรื่องของกรุงเทพมหานครนะคะก็จะเน้นในอัตลักษณ์ Nature in the City หรือว่า Eco Soft Adventure แล้วก็ Culture Heritage นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการผสมผสานนะคะในเรื่องของวัฒนธรรมการผจญภัยร่วมสมัยในเมืองใหญ่นั่นเองค่ะ ที่กรุงเทพมหานครเรามีพิพิธภัณฑ์นะคะแล้วก็มีกิจกรรมผจญภัยต่างๆมากมายนะคะแล้วก็ความเป็นเมืองใหญ่นะคะที่จะสร้างประสบการณ์ให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับจังหวัดน่านนะคะก็ใช้เป็นเส้นทางรสชาติอาหารถิ่นแล้วก็มรดกภูมิปัญญา ของชาวเมืองน่านนะคะก็จะเป็น local gastronomy แล้วก็ culture and tradition แต่เชียงใหม่แตกต่างจากน่านนะคะคุณผู้ฟัง เชียงใหม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นเมือง craft culture gastronomy แล้วก็ nature positive นั่นหมายความว่าเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องงานคราฟต์อาหารถิ่นแล้วก็ธรรมชาติอย่างยั่งยืนค่ะ ในส่วนของสุโขทัยนะคะสุโขทัยก็จะเป็นจังหวัดที่ มีเสน่ห์ในเรื่องของการถักทอจากวัฒนธรรมอันล้ำค่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Craft Flower and Cultural Heritage ในส่วนของจังหวัดเลยนะคะเลยเป็นจังหวัดที่มาแรงมากๆเลยนะคะคุณผู้ฟัง หากว่าคุณผู้ฟังท่านใดนะคะไปเที่ยวเลยก็จะพบกับการผจญภัยเชิงนิเวศในอ้อมกอดธรรมชาติแห่งภูเขาไม่ว่าจะเป็นภูเรือภูกระดึงนะคะถือว่าเลยเนี่ยเป็นจังหวัด Eco Soft Adventure ค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะก็จะเป็นจังหวัดใหญ่ทางภาคอีสานก็จะเป็น Nature Positive Sustainable Mindfulness นะคะก็จะเป็นสายสัมพันธ์ระหว่างธรรมชาติและจิตใจที่ใส่ใจในสิ่งแวดล้อมค่ะ จังหวัดตราดค่ะคุณผู้ฟังจังหวัดตราดก็เป็นจังหวัดที่มาแรงมากๆเลยนั่นหมายความว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวชมธรรมชาติกันอย่างมากมายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกาะกูดเกาะช้าง ที่ตราดนะคะเราจะได้ปลดปล่อยจากโลกดิจิทัลค่ะ เป็นการ digital detox สู่อ้อมกอดธรรมชาติที่สงบงามนะคะนั่นก็หมายความว่าการไปท่องเที่ยวจังหวัดตราดเนี่ย เราก็ควรจะไปท่องเที่ยวแบบพักผ่อนอย่างแท้จริงนะคะก็คงจะต้องใช้เวลาหลายวันเลยทีเดียวนะคะเพื่อที่จะปลดปล่อยออกจากโลกดิจิทัลนะคะ ในส่วนของจังหวัดกระบี่นะคะก็เป็นจังหวัด ชายทะเลนะคะที่งดงามแห่งหนึ่งทางภาคใต้นะคะก็จะเป็นจังหวัดที่เน้นในเรื่องของ Eco Luxury Wellness นะคะเป็นการท่องเที่ยวหรูอย่างมีจิตสำนึกแล้วก็ผ่อนคลายอย่างยั่งยืนค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็เป็นจังหวัดที่มาแรงอีกจังหวัดหนึ่งนั่นหมายความว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายท่าน ชื่นชอบในการที่ไปท่องเที่ยวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเพราะเป็นจังหวัดที่สมดุลระหว่างความหรูหราร่วมสมัยและกิจกรรมกลางธรรมชาตินะคะคือ Eco Luxury and Eco Soft Adventure ค่ะซึ่งก็แตกต่างจากจังหวัดกระบี่นะคะเพราะว่ากระบี่เนี่ยเป็น Eco Luxury and Wellness จังหวัดสุดท้ายคือจังหวัดพังงาค่ะเป็นจังหวัดที่มอบคุณค่าแก่ผู้มาเยือนและชุมชนนะคะก็จะเป็นจังหวัดที่เป็น Sustainability Wellness and Volunteerism 10 Green City ค่ะคุณผู้ฟังคะของประเทศไทยคุณผู้ฟังสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 20 เส้นทางท่องเที่ยวแบบยั่งยืนภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว Green Tourism อย่างยั่งยืนได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ หรือเข้าไปที่ tourismproduct.tourismthailand.org นะคะแล้วคุณผู้ฟังก็ลองคัดสรร 20 เส้นทางท่องเที่ยวจาก 10 เมือง Green City ไปท่องเที่ยวกันค่ะ กลุ่มเป้าหมายหลักคือนักท่องเที่ยวจากสหภาพยุโรปกลุ่มเป้าหมายรองก็คือคนไทยนี่แหละค่ะเราคนไทยเที่ยวเมืองไทยนะคะเราไม่ไปเราไม่ทราบหรอกค่ะว่าเมืองไทยเนี่ยสวยงามแค่ไหน ช่วงนี้พักฟังเพลงก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเรื่องของการประกาศห้ามบินโดรนจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้ค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังคะสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยได้ออกประกาศห้ามบินโดรนทุกประเภททั่วประเทศมาตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะขอร้องนะคะนักท่องเที่ยวหรือว่าช่างภาพสายโดรนที่ชอบถ่ายภาพมุมสูงให้ หยุดพักชั่วคราวนะคะทั้งนี้ก็เพื่อความมั่นคงของประเทศนั่นเองค่ะ สืบเนื่องจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่า CAAT หรือตัวย่อภาษาไทยคือกพท.ได้ออกประกาศด่วนนะคะในการห้ามบินหรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินโดรนทุกประเภทในพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะมีผลมาตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็จะ ห้ามจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะคุณฟังก็จะเป็นสัปดาห์หน้าหรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็จะเป็นการประกาศเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะคะเรื่องของความมั่นคงแล้วก็ความปลอดภัยของประเทศไทยนั่นเองนะคะแล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ต่างๆด้วยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยพลอากาศเอกมนัส ชวนประยูรก็บอกว่าการห้ามบินโดรนในครั้งนี้นะคะ ก็ใช้อำนาจของกพท.ค่ะในการระงับการใช้อากาศยานไร้คนขับในช่วงเวลาที่อาจจะกระทบต่อความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของประเทศค่ะและผู้ใดฝ่าฝืนนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าตอนนี้เขาขอร้องมานะคะเราก็พักชั่วคราวไว้ก่อนนะคะแต่ว่าถ้าฝ่าฝืนล่ะฝ่าฝืนก็จะต้องระวังโทษนะคะตามกฎหมายพระราชบัญญัติการเดินอากาศ2497นะคะมีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนะคะแล้วถ้าหากว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ย มีอำนาจทำลายอากาศยานได้นะคะก็จะถือว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงได้ค่ะคุณฟังคะแล้วคุณฟังท่านใดพบเห็นหรือทราบว่ามีการบังคับหรือปล่อยโดรนนะคะในพื้นที่ต่างๆที่ฝ่าฝืนนี่คะสามารถที่จะแจ้งข้อมูลเข้ามาได้ที่กพท.นะคะคุณฟัง ทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันเวลาบินนะคะสถานที่พบเห็นลักษณะของโดรนหรือว่าภาพถ่ายนะคะถ้าถ่ายภาพทันหรือภาพคลิปวิดีโอนะคะก็ส่งมาได้เลยนะคะที่กองพัฒนามาตรฐานและเทคโนโลยีระบบอากาศยาน ซึ่งไม่มีนักบินนะคะทางที่กพท.นะคะหมายเลขโทรศัพท์ก็02นะคะ568 8851แจ้งเข้ามาได้นะคะหรือจะแจ้งไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ 02-126-7846 เพราะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็มีฝ่ายศูนย์ต่อต้านอากาศยานซึ่งไม่มีนักบิน ประเภทอากาศยานที่ควบคุมการบินจากภายนอกนะคะ หรือจะไปแจ้งสถานที่ใกล้บ้านก็ได้ไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจท้องที่หน่วยทหารหน่วยความมั่นคงนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะกพท.เนี่ยขอความร่วมมือประชาชนนะคะในช่วงนี้นะคะจนถึงวันที่15สิงหาคมงดการใช้โดรนทุกประเภท ในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะแล้วก็สนับสนุนภารกิจของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนอย่างเต็มที่ เรียกได้ว่านะคะ ทั่วประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะหรือว่าจะแจ้งเข้าไปยังสำนักข่าวนะคะก็ได้นะคะคุณฟังว่าพบเจอโดรนนะคะที่ฝ่าฝืนนะคะแจ้งข้อมูลวันเวลาสถานที่พบเห็นลักษณะโดรนหรือว่าภาพถ่ายหรือภาพวิดีโอนะคะแจ้งเข้าไปได้เลยนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของความมั่นคงจริงๆนะคะที่ทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ประกาศห้ามมานะคะ คุณผู้ฟังคะวันนี้รายการมุมมองข่าวรายการที่จะเพิ่มมุมมองให้คุณผู้ฟังหมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รายการมุมมองข่าว สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม